พุทธานุภาพ เส้นทางเศรษฐี และอานุภาพพระปริตร สุดยอดแห่งพุทธานุภาพ ถ้าถามว่า หนังสือที่พวกเรานักศึกษาควรอ่านคือหนังสืออะไร ถ้าหากว่าว่าง ก็ขอให้อ่านพระไตรปิฎก 1. พุทธประวัติ ขอให้อ่านให้จบ เพื่อพวกเราจะได้รู้จักพระพุทธเจ้าดีขึ้น 2. ชาดก ที่มาของพระพุทธเจ้าทุกเรื่อง500 กว่าเรื่อง 3. มงคลสูตร ถ้าหากพวกเราได้อ่านเรื่องที่กล่าวมานี้ ก็ถือว่าเป็นการเพียงพอแล้ว เพราะนี่คือพุทธานุภาพที่สุดยอด แต่พุทธานุภาพที่อาตมาอยากจะพูดถึงก็คือ พุทธานุภาพในด้านที่เมื่อพระพุทธเจ้าเกิดแล้ว ตรัสรู้แล้ว ปรินิพพานแล้ว ทำไมพุทธานุภาพจึงมากมายมหาศาล จนกลายเป็นคาถาอาคม ญาติโยมและหลานๆนักศึกษา ได้ยินเสียงบนชั้นสองนี้ไหม เป็นเสียงปั๊มพระ เขากำลังทำพระเครื่อง เพื่อเอามาจำหน่าย นำเงินไปสร้างอาคารปฏิบัติธรรม เคยได้ยินหลายท่านบอกว่า ไปเอาอิฐหินดินทรายมาทำเป็นพระให้กราบไหว้บูชานั้นเป็นพุทธพาณิชย์ ที่กล่าวอย่างนี้ ถือว่าเป็นการดูถูกพุทธานุภาพ เพราะว่าในกระบวนการดำเนินพุทธาภิเษกนั้น เขาทำกันเป็นขั้นเป็นตอน จะต้องนิมนต์พระ จะต้องจัดองค์กรและพิธีการอะไรต่างๆมากมาย และเมื่อเสกลงไปแล้ว จะเกิดพุทธานุภาพ ซึ่งสามารถดลบันดาลให้เราได้ มีความแคล้วคลาด มีความเมตตา เกิดอาการคงกระพัน เมตตาเมื่อห้อยคอแล้วจะมีผู้คนเมตตา แคล้วคลาด ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ แคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดีต่างๆ คงกระพัน ยิงไม่ออก ฟันไม่เข้า เป็นต้น ทั้งหมดนี้มีอยู่ในพระเครื่อง ศาสนาอื่นไม่มีแบบนี้นะ แสดงว่าอานุภาพของพระพุทธเจ้านั้น แม้เอามาใส่ในองค์วัตถุ ก็ยังมีอานุภาพปกป้องคุ้มครอง ยกตัวอย่างเช่น พระสมเด็จวัดระฆังนี่ เขาซื้อขายกันราคาเป็นล้าน 3 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน ก็ยังมีเลย หรือพระหลวงพ่อทวดนี่ ราคาเท่าไหร่ อาตมาขอให้พวกเราศึกษาดูเลย ว่าไม่มีศาสดาองค์ใด ที่สามารถเอาพุทธานุภาพที่เป็นคุณของพระองค์นั้น มากระทำต่อจิตของคนในปัจจุบันได้ โดยกระบวนของการลงอักขระเลขยันต์ ปลุกเสกเลขยันต์หรือที่เราเรียกว่าไสยศาสตร์ สร้างบารมีด้วยการสวดมนต์คำว่าไสยศาสตร์นั้นมาจากคำว่าเสยยะและคำว่าศาสตร์ แปลว่าศาสตร์ประเสริฐ ไม่ได้แปลว่ามนต์ดำนะคำว่าเสยโยอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิเนยโยนั้นคำว่าไสยศาสตร์ก็มาจากคำว่าเสยโย ซึ่งเราแปลกันผิดมาตลอด เพราะฉะนั้นการที่เราเอาคุณของพระพุทธเจ้านี้เอามาจัดส่วนเป็นอักขระเลขยันต์มาเป็นมนต์ต่างๆนี้ สวดไปเถอะ ไม่มีไม่ขลังแน่นอน ขอให้พวกเราสวดมนต์กันเถอะ ไม่ต้องสวดมนต์บทอะไรมาก แค่พวกหลานๆนักศึกษา ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยอิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน หรือพาหุง แค่นี้พวกเราก็จะชนะทั้ง8ทิศแล้ว เดินทางไปไหนก็จะปลอดภัย หรือถ้าหากเธอสวดชินบัญชรได้ ก็จะมีพระอรหันต์พระพุทธเจ้าอยู่ในเนื้อในหนังของเธอ แล้วจะไม่มีการตายโหง ถ้าประสบเคราะห์กรรมจริงๆ ก็จะทำให้จากหนักเป็นเบา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ จะขอยกตัวอย่างเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ดูรายการโทรทัศน์ เขาสัมภาษณ์ดาราภาพยนตร์ชื่อดังที่สุดในยุคเก่า ก็คือคุณรัตนาพรอินทรกำแหง เป็นดาราที่ดังมาก เขาให้สัมภาษณ์ว่า เธอเองได้เป็นนางเอกภาพยนตร์ แสดงในสมัยมิตรชัยบัญชา รุ่นเดียวกับทักษิณแจ่มผล ชัยยาสุริยันเป็นต้น ต่อมาปรากฏว่าเธอเป็นอัมพาต เมื่อเป็นอัมพาตชีวิตตกต่ำลง จากชีวิตที่สูงสุดเป็นดาวจรัสแสง กลายมาเป็นดินเสียแล้ว เมื่อเป็นอัมพาตก็ไม่มีใครเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ ด้วยความทุกข์ทรมาน วันหนึ่ง จึงตัดสินใจว่าชะตาชีวิตคงจะทนอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็นึกถึงความตาย แม้นึกถึงจะฆ่าตัวตาย ก็ไม่มีมือที่จะหยิบยามากินเพื่อฆ่าตัวตาย หรือถ้าจะตายซะในบ้าน เดี๋ยวบ้านก็จะเหม็น ก็เลยจ้างแท็กซี่ ให้พาไปที่หาดทรายชายทะเล ด้วยความตั้งใจของเธอก็คือ เมื่อแท็กซี่ไปส่งเธอที่ชายทะเลแล้ว ก็ขอร้องให้แท็กซี่ ช่วยพยุงเธอนั่งบนรถเข็น แล้วปล่อยเธอไว้ที่รถเข็น จากนั้นเมื่อแท็กซี่กลับไปแล้ว ก็ปลดล็อกปล่อยรถเข็นของตนเองลงทะเลไปเลย ในขณะที่รถเข็นไหลไปเรื่อยๆกำลังจะลงในทะเล จิตของเธอเวลานั้นก็คิดถึงแต่คำว่า พุทโธ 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 อย่างมั่นคง จากนั้นเธอก็บอกว่า ไม่รู้เรื่องแล้ว ว่ารถเข็นมันลงไปในทะเลหรือไม่ เหมือนว่าสติดับไปแล้ว และเธอก็มารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่ง เมื่อตัวเธอเอง มานอนอยู่บนชายหาดโดยไม่มีรถเข็น เธอก็แปลกใจว่า ทำไม ตัวเธอเองถึงมานอนอยู่ชายหาด และก็ยังไม่ตาย จากนั้น ก็ยกแขนขึ้น เอ๊ะ ทำไมยกได้ ยกขาก็ยกได้ สุดท้ายก็คือลุกขึ้นเดินได้ นี่คือพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้า ที่เธออยากจะตาย แต่พระพุทธเจ้ายังไม่ให้ตาย เธอยังตายไม่ได้ เป็นลูกพระพุทธเจ้าตายโหงได้ยังไง พระองค์จึงส่งกลับคืนมา พร้อมกับให้มีร่างกายที่สมบูรณ์ เธอจึงมั่นใจในพุทธานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า การที่พวกเราท่องอิติปิโส อย่าคิดว่ามันไม่เห็น หรือว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย ขอบอกว่า สวดไปเถอะ จะเป็นเกราะคุ้มครองเราโดยไม่รู้ตัว มีอีกตัวอย่างหนึ่ง หลวงพ่อรูปหนึ่ง ตายแล้วฟื้น ท่านจำพรรษาอยู่วัดทับเคราะห์จังหวัดพิจิตร แต่ตอนนี้ก็ได้มรณภาพไปแล้ว หลวงพ่อรูปนี้มีลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ชื่อว่าคุณประจวบ เป็นผู้อำนวยการกองพิมพ์อยู่รัฐสภา คุณประจวบบอกกับฉันว่า ท่านเจ้าคุณครับ ความจริงหลวงพ่อผมนี่ ตายไปเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนะครับ หมายความว่ายังไงที่ว่าตายแล้วนะ อย่างนั้นผมจะเล่าถวายครับ จากนั้นแกก็เล่าว่า เมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรยังเป็นป่าอยู่ หลวงพ่อรูปนี้ท่านเรียนจบปริญญา4ประโยคจากสำนักวัดเลียบตรงเชิงสะพานพุทธ จากนั้นก็ไปเข้าป่าขึ้นเขา ไปตั้งสำนักเรียนบาลี มีพระเณร300 กว่ารูป และท่านก็ออกเทศเรื่อยมา เทศได้อะไรมาเท่าไหร่ ท่านก็บรรทุกใส่เกวียนมาเลี้ยงพระเลี้ยงเณร และก็สอนบาลีไป จากรุ่นพี่ไปสู่รุ่นน้อง โดยความที่เข้าป่าบ่อย วันหนึ่ง ปรากฏว่าท่านเป็นโรคมาลาเรีย ก็ไปหาหมอรักษา แต่ไม่ดีขึ้น วันสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ก็มีชาวบ้านและพระเณรซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ของท่าน มานั่งเฝ้าดูใจท่าน หมอก็ลงความเห็นว่า ท่านใกล้จะมรณภาพ ต่อจากนั้นไม่นาน ท่านก็มรณภาพไป ต่อหน้าหมอและญาติโยมลูกศิษย์ของท่าน ทีนี้เมื่อถึงเวลามรณภาพแล้ว ตามธรรมเนียมไทยเขาต้องรอโดยการเอาขี้ผึ้ง หรือรังผึ้งมาเคี่ยวแล้วชั่งน้ำหนักแบบยาให้ได้4 บาท เอาด้ายใจ9 เส้นมาควั่นเป็นไส้ แสดงว่าเทียนเล่มนี้หนัก4 บาท จากนั้นก็เอามาจุดตั้งไว้ที่หัวนอนในที่อับลม ถ้าเทียนเล่มนี้ไหม้หมดเมื่อไหร่ ก็ฉีดยาได้เลย แสดงว่าจะไม่มีการฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครตายอย่าเพิ่งฉีดยานะ พ่อแม่พี่น้องญาติญาติถ้าใครตายขอให้รอไว้สักหน่อย ถ้านับเป็นเวลาก็น่าจะประมาณสัก4 ชั่วโมง หรือ1 ชั่วยามก็แล้วกันนะ ในขณะที่เทียนใกล้จะหมด เขาก็ตีระฆัง ชาวบ้านพระเณรมากันเต็มลานวัดไปหมด ต่างก็ร้องไห้กันระงม เหมือนเป็นมหกรรมแห่งการร้องไห้เลยล่ะ อีกนิดเดียวเทียนจะไหม้หมด ปรากฏว่าหลวงพ่อก็ลืมตาขึ้นมา เมื่อหลวงพ่อท่านลืมตาขึ้นมาเห็น พระเณรตลอดทั้งญาติโยมชาวบ้านนั่งร้องไห้กันระงม ท่านก็เอ่ยปากถามว่า เป็นอะไรกันเหรอลูก แล้วนี่มาทำอะไรกัน เยอะแยะไปหมด หมอซึ่งอยู่ตรงนั้นก็บอกว่า อ๋อ มาเตรียมทำพิธีศพหลวงพ่อครับ เพราะหลวงพ่อได้มรณภาพไปแล้วครับ หลวงพ่อไม่ได้ตายหรอกนะลูก หลวงพ่อจะตายได้ยังไง หลวงพ่อตายแล้วครับ นี่ผมก็เตรียมยาฉีดศพไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้ตายหรอกลูก แต่หลวงพ่อไปโบสถ์มา ตัวหลวงพ่อท่านนอนอยู่ที่กุฏิ แต่ท่านบอกว่าตัวท่านไปที่โบสถ์มา แล้วท่านก็จำวัดอยู่ที่โบสถ์ ในขณะที่จำวัด ท่านก็มองไปที่มุมโบสถ์ จะมีรูน้ำ คือโบสถ์มันยังไม่เสร็จ เวลาฝนตก น้ำมันไหลลงมา เขาก็ต้องเจาะรูน้ำไว้2 รูที่มุมโบสถ์เพื่อระบายน้ำออกไป ขณะที่หลวงพ่อจำวัดอยู่นั้น ก็มีคนขึ้นมาจากรูน้ำ คนที่ขึ้นมานั้นตัวใหญ่มากและนุ่งผ้าแดง จากนั้นมันก็เดินเข้ามาปลุกหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เอ่ยปากถามว่า มาทำไมเล่า เจ้านายของผมใช้ให้มารับท่านไปครับ ชายผู้นั้นกล่าวกับหลวงพ่อ รับไปทำไมหรือ ไม่ทราบจริงๆครับ นิมนต์ท่านไปกับผมด้วยเถิดครับ ยังไม่ไป อาตมายังไม่ไปหรอก เธอกลับไปบอกเจ้านายของเธอ ว่าอาตมายังไม่ไป ไม่ได้นะครับ ผมมารับแล้ว ท่านต้องไปกับผม ไม่ไป ไม่ไป ชายผู้นั้นไม่ฟังเสียงหลวงพ่อ พร้อมกับเอื้อมมือมาจะจับตัวท่าน เมื่อมาถึงตรงนี้ หลวงพ่อท่านก็จำได้ว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมื่อใดความสะดุ้ง ความหวาดกลัว ความขนพองสยองเกล้าบังเกิดขึ้น ให้นึกถึงพุทธคุณ หลวงพ่อท่านก็เลยตั้งใจหลับตาภาวนา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เมื่อท่องจบ ท่านก็เป่าไปที่มือของชายผู้นุ่งผ้าแดง ซึ่งกำลังจะจับแขนท่านอยู่แล้ว ปรากฏว่ามันกระเด็นไปติดฝาผนัง ทำให้ตัวมันเล็กลง พร้อมกับส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดมาก แต่จากนั้นมันก็ลุกขึ้นมาอีกด้วยความโกรธ พร้อมกับแผดเสียงก้อง จะอย่างไรท่านก็ต้องไป ต่อไปนี้ข้าไม่เกรงใจท่านแล้วนะ หลวงพ่อท่านก็สวนกลับไปอีกว่า อาตมายังไม่ไป ยังไม่ไป ผมต้องเอาท่านไปเดี๋ยวนี้ มันกล่าวพร้อมกับย่างก้าวเข้ามาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ระลึกนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงได้สวดพระคาถา พระองค์ทรงสอนไว้ว่า เมื่อไรความสะดุ้ง ความกลัว ความขนพองสยองเกล้าเกิดขึ้นแล้ว ถ้าระลึกถึงพุทธคุณแล้ว สิ่งนั้นยังไม่จางหายไป ขอให้นึกถึงพระธรรมคุณ เมื่อหลวงพ่อนึกได้ดังนั้น หลวงพ่อก็สวดบทธรรมคุณ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เมื่อสวดจบก็เป่าพรวดไปที่ชายนุ่งผ้าแดงผู้นั้นอีกครั้ง ทำให้ชายผู้นั้นกระเด็นไปกระแทกกับข้างฝาอีกครั้ง และทำให้ตัวมันเล็กลงไปอีก ยิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับชายนุ่งผ้าแดงคนนั้น จากนั้นชายผู้นั้นก็เดินเข้ามาหาหลวงพ่ออีก พร้อมกับยืนยันเจตนาเดิม ท่านต้องไปกับผม ต้องไปกับผม อาตมายังไปไม่ได้ ที่มาอยู่นี่ ก็เพราะอยากจะทำให้หมู่บ้านนี้เป็นอำเภอให้ได้ ถนนหนทางจะได้ตัดมาถึง สงสารชาวบ้าน ซึ่งยังยากจนอยู่ ถ้าหากที่นี่ได้เป็นอำเภอเมื่อไหร่ เมืองพิจิตรมันก็จะเจริญก้าวหน้า ถนนหนทางมันจะได้ตัดออกไปเพชรบูรณ์ได้ แต่ขณะนี้ไม่สามารถจะเดินทางไปเพชรบูรณ์ได้โดยสะดวก เพราะไม่มีถนนตัดตรง อีกประการหนึ่งนะ พระเณรที่มาศึกษาพระธรรมกว่า300ชีวิต จะอยู่กันได้อย่างไร เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ขอให้ดูที่โบสถ์หลังนี้ ถ้าเมื่อไหร่โบสถ์หลังนี้เสร็จ เธอมาเอาฉันไปได้เลย ฉันจะยอมไปแต่โดยดี ไม่ได้นะครับท่าน ท่านต้องไปกับผมเดี๋ยวนี้ ผมไม่สามารถต่อรองกับท่านได้เลย ชายผู้นุ่งผ้าแดงยื่นคำขาด ถ้าเธอไม่กลับไป ฉันจะไม่ปราณีแล้วนะ หลวงพ่อกล่าว ชายนุ่งผ้าแดงก็โผล่ตัวเข้ามาเพื่อจะจับแขนหลวงพ่อ คำว่าจับแขนนั้นก็หมายความว่าจับร่างวิญญาณของหลวงพ่อนั่นเอง หลวงพ่อท่านก็นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกครั้งว่า เมื่อไหร่ความสะดุ้ง ความกลัว ความขนพองสยองเกล้าเกิดขึ้นแล้ว ถ้าระลึกนึกถึงพุทธคุณแล้ว ระลึกถึงพระธรรมคุณแล้ว สิ่งนั้นยังไม่จางหายไป ให้นึกถึงพระสังฆคุณ คือสุปฏิปันโน จากนั้นหลวงพ่อท่านก็ท่อง สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ แล้วท่านก็เป่าไปที่ชายผู้นั้น เท่านั้นเอง ชายผู้นั้นก็กระเด็นหายเข้าไปในรูที่ออกมาแต่เดิม แล้วก็หายไปเลย ทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดตอนที่หลวงพ่อไปโบสถ์ตอนก่อนหน้านี้ และที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็คือโรคมาลาเรียที่ท่านป่วยจนอาการหนักมันได้หายขาดไปเลย หมอก็เลยไม่ต้องรักษาต่อ จากนั้นหลวงพ่อท่านก็อยู่ต่อมาอีก 20 ปี จากวันที่หลวงพ่อท่านฟื้นคืนชีพมานั้น โบสถ์หลังนั้นได้รับการมุงหลังคาและทำอย่างอื่นจนเสร็จหมด ตอนฉันไปตรวจงานที่วัดนั้นก็เห็นว่าโบสถ์มันเสร็จหมดแล้ว แต่ทำไมโบสถ์หลังนี้จึงต้องตีสังกะสีไว้ที่ประตูหน้าต่าง มีญาติโยมบางคนไม่รู้บอกว่าจะมาทำประตูหน้าต่างโบสถ์ให้ ก็จะถูกญาติโยมคนที่รู้เรื่องตำหนิเอา เพราะถ้าทำให้โบสถ์เสร็จสมบูรณ์ ก็จะทำให้หลวงพ่อตายตามสัญญา โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าคุณ พระราชวิจิตรปฏิภาณ ท่านเจ้าคุณพิพิธธรรมสุนทร ที่ได้รจนาหนังสือพุทธานุภาพ เส้นทางเศรษฐี และอานุภาพพระปริตร เพื่อให้พุทธชนได้มีความรู้เข้าใจในพุทธานุภาพเพิ่มขึ้น โปรดติดตามครับ